โสดใจดีมีรถสปอร์ตสายเปย์ด้วย
พักใจอะไรอย่างงี้
ไม่พักไม่เคยพัก
อืม
ทักมาเลยตอบค่ะ ก็ไม่นะคะถ้าชอบก็คุยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ โสดเนาะ ในวงการไม่ค่อยมีค่ะ เขาก็ไม่อยากเป็นข่าวมั้งเขามาพี่ๆก็ทำข่าวไง
อืม อืม อา
บางคนเขาไม่อยากเป็นข่าวหรือเปล่า ไฮโซ อุ้ยเราจะมีวาสนาไหมนะ
เออไม่แน่ไง
ก็อยากมีวาสนาอยู่ค่ะ พี่แพทริกก็เป็นรุ่นพี่ในวงการ YouTube ค่ะ ใช่
จริงๆเขาจีบไหมเรารู้สึกว่าเขามาจีบเราหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ตอนนี้นะ ต้องไปถามเขา พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะ คือยูทูบเบอร์ทุกคนน่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพอถ่ายคลิปด้วยกันแล้วกระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ได้คุยกันมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีถ่ายคลิปด้วยกันอะไรเงี้ย ไลฟ์สไตล์ก็สำคัญนะคะ ต้องแบบว่าชอบอะไรเหมือนกัน อยู่ด้วยกันแล้วรู้เรื่องอะไรเงี้ย แต่หลังๆถ้าหนูรักหนูก็คลั่งอยู่ดีอ่ะ
อืม
ก็แบบต้องทำให้หนูรักอ่ะ ใช่ แล้วคุณจะเป็นผู้ชายที่โชคดี เนี่ย